สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลของ หลวงปู่เฮงครับ กับรุ่น เฮงทวีโชคครับ โอ้โห วัดบ้านด่านช่องจอม อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ กับเหรียญปี สองห้าหกสอง นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูจำนวนการจัดสร้างก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็รุ่นเฮงทวีโชคเนี่ย จะจัดสร้างเป็นทั้งหมดสี่พิมพ์นะครับ เป็นเหรียญอยู่สามพิมพ์ แล้วก็เป็นเนื้อผงนะครับ อีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ผงรูปไข่นะ นะครับ พิมพ์วันนี้เรามาดูกันก็เป็นพิมพ์นี้เลยครับ เป็นกับเหรียญพุทธศิลป์ครับ กับหลวงปู่พินอาภาสอาภาโสนะครับ ปะภาโส ตอนนั้นก็อายุ เก้าสิบสอง ปีนะครับ สำหรับรุ่นนี้เป็นรายการจองนะครับ เป็นรายการจองทั้งสิ้นนะ ก็ติดใบรายการชัดเจนนะครับ ก็จะมีทั้งเนื้อทองคำด้วยนะครับ เนื้อเงินด้วย เนื้อทองคำในราคาจองอยู่ ห้าหมื่น นะครับ ถ้าเนื้อเงินราคาจองก็ สองพันห้าร้อย ถ้าเป็นหน้ากากทองคำก็ ห้าพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นเงินต่อเก้ารอบก็ สองพัน บาท เนื้อนาวะจะเป็นรายการที่สามนะครับ เนื้อนาวะถ้าเป็นรายการที่สามก็จะมีตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ แปดร้อย บาทครับ เนื้อนาวะต่อเก้ารอบ วันนี้ที่เรามีตัวอย่างก็จะมีรายการที่สี่ครับ ก็จะเป็นเนื้อฉนวนครับ ฉนวน ต่อเก้ารอบครับจำนวนการจัดสร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า องค์ราคาจอง สี่ร้อย บาทครับ นะครับ แล้วก็มีเนื้อ สามเค ด้วย ราคาจอง ห้าร้อย บาท เนื้อปอกลูกปืนราคาจอง สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เนื้อสัตตะโลหะรายการที่เจ็ดนะ โอ้โห ราคาจอง สามร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่มาแต่ละรายการนะ ถ้าเยอะที่สุดก็จะเป็นเนื้อรายการที่ สิบ และ สิบเอ็ด ครับ เป็นเนื้อทองแดงฉนวนแล้วก็ทองฉนวนนะครับจำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ ราคาจอง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับจำนวนการจัดสร้างทั้งหมดก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญครับ วัตถุมงคลทุกรายการก็ต่อโค้ด run number นะครับกับเหรียญงานพุทธศิลป์หลวงปู่เฮงมา เดี๋ยวมาดูกันเลยเหรียญจริงนะครับ มีให้ดูตัวอย่างอ่ะกับเหรียญแรกครับนี่ครับ โอ้โหเหรียญแรกนี่เป็นอื้อหือ เดี๋ยวผมเอากล่องนี้สวยดีนี่ครับ รายการที่ สี่จุดสาม ก็จะเป็นเนื้อฉนวนนะครับฉนวนต่อเก้ารอบครับ ฉนวนต่อเก้ารอบโอ้โห เหรียญค่อนข้างจะคมชัดเดี๋ยวผมขอซูมอีกนิดโอ้โหเป็นไงครับ งานพุทธศิลป์จริงๆครับเป็นเหรียญพุทธศิลป์นะครับ รูปแบบเหรียญนี้ไม่ค่อยพบเห็นด้วยนะครับเป็นรูปหลวงปู่เฮงหลวงปู่เฮงพิมพ์เต็มองค์นะครับ หลวงปู่เฮงพิมพ์เต็มองค์ข้างหลังก็เป็นยันนะครับ นะครับเขียนว่า เขียนว่าวัด บ้านด่านช่องจอมนะครับ อายุเก้าสิบสองปีปีสองห้าหกสองรุ่นเฮงทวีโชคเอ้ยเฮงทวีโชคใช่ไหมครับ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์โอ้โหเหรียญพุทธศิลป์สวยมากเลย นะครับเดี๋ยววัดความกว้างของเหรียญพุทธศิลป์ให้ก่อนนะครับนี่คือเนื้อ ฉนวนนะครับ ความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดแปด เซนนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณโอ้โห สี่จุดสอง เซนนะครับ ก็เป็นขนาดเหรียญมาตรฐานเลยนะครับนี่คือเนื้อฉนวนต่อเก้ารอบนะครับต่อไปครับก็จะเป็นรายการที่ หกจุดสาม ครับ หกจุดสาม เป็นเนื้ออะไรโอ้โหเหมือนทองทิพย์หรือสัตตะเดี๋ยวขอดูใบรายการนะนะ หกจุดสาม โอ้โหหมายเลขห้าแปดครับ หกจุดสาม เป็นเนื้อปอกลูกปืนครับ ปอกลูกปืนก็จะมีทั้งลงยาพื้นลงยาจีวรขอบน้ำเงินนะครับราคาจองอยู่ที่ห้าร้อยเอ้ยสามร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญนี้ นี่ครับเป็นลงยาจีวรขอบน้ำเงินโอ้โห ลงยาที่สวยเลยอ่ะเห็นไหมครับ นี่ครับเหรียญนี้อยากออกมาเอามาโอ้โหเป็นไงครับ ด้านหลังก็ต่อโค้ดนะต่อโค้ด เนื้อฉนวนนี่ต่อโค้ดด้านหน้านะครับนี่ต่อโค้ดภาษาจีนด้านหน้า เนื้อปอกลูกปืนต่อโค้ดด้านหลังนะครับ นี่ครับเป็นลงยานะนี่ครับสวย โอ้โหเหรียญลงยาที่สวยนะปีหกสองนะครับต่อไปครับเป็นรายการที่ เจ็ดจุดหนึ่ง ครับอุ้ยเจ็ดจุดโอ้โห อุ้ย เจ็ดจุดหนึ่ง ลงยาพื้นเต็มสูบน่าจะสร้างน้อยด้วยนะเนี่ย เจ็ดจุดหนึ่ง ก็จะเป็นเนื้อสตะโลหะครับ สตะโลหะถ้าเป็นลงยาพื้นแดงนะครับลงยาจีวรขอบแดงก็จำนวนการจัดสร้างอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญราคาจองสี่ร้อยบาทโอ้โห นะครับเนื้อสัตตะลงยาเต็มสูบนี่ก็โค้ดจีนอยู่ด้านหลังเช่นเดียวกันเนื้อสัตตะนะครับ รายการที่เจ็ดลงยาแดงได้สวยฉ่ำเลยนะครับ นี่ต่อไปครับรายการที่เก้า รายการที่เก้าก็จะเป็นเนื้ออะไรครับเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์นะครับเนี่ย รายการที่เก้าก็จะเป็นเนื้อ ทองแดงรมดำหน้ากากบอกลูกปืนผิวลุ้งนะครับจำนวนการจัดสร้างเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญราคาจองสองร้อยห้าสิบบาทงานหน้ากากก็ สวยชัดเจนนะครับจัดสร้างรวมทั้งหมดของเหรียญรุ่นนี้รวมทั้งเนื้อเงินนะวะก็อยู่ที่หนึ่งประมาณหนึ่งหมื่นสามพันเหรียญนะครับจัดสร้างมาเยอะกับเหรียญหลวงปู่เฮงรุ่นเฮงทวีโชคครับ รายการสุดท้ายหัวมีก็ รายการที่สิบครับจำนวนการจัดสร้างมากที่สุด หนึ่งพัน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญราคาจองหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้ก็เป็นเนื้อ ทองแดงชนวนครับทองแดงชนวนนี่ ทองแดงชนวนนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญยุคต้นๆของหลวงปู่เฮงนะครับใครชอบ หลวงปู่เฮงเหรียญที่สวยก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญหลวงปู่เฮงนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยๆนะครับ คาดแคล้วปลอดภัยนะครับ มีโชคมีลาภนะครับฝากกดติดตาม YouTube เอ็ม สายบุญด้วยนะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลก็ติดต่อที่เฟซ เอ็ม สายบุญได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ